สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ SUZUKI THE KOP END นะครับสำหรับวันนี้ประเด็นร้อนที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของบังโม
ครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ซาร่าอืม
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี เรื่องราวร้อนๆที่เกี่ยวกับโมซาลาห์อยู่สองประเด็นด้วยกัน
ครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆมีข้อเสนอมาจากสโมสรใน ลีกซาอุดิอาระเบีย
ครับผม
เหมือนจะเป็นสโมสรอัลอิติฮัดใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วดูจะเอาจริงเอาจังนะล่าสุดน่ะ มีสื่อหลายสื่อและเล่นข่าวเนี่ยแล้วก็ลงข่าวต่อเนื่องว่า
อืม ครับ
อัลอิติฮัดเนี่ยเอาจริงที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัว
อืม อืม
โมซาลาห์และถ้าเกิดได้ย้ายจริงๆนะเจมส์
ครับ
อาจจะเป็นนักเตะที่มีสถิติค่าตัวสูงสุดของลีกซาอุดิอาระเบีย
อืม
มีการเปิดเผยค่าตัวล่าสุดอยู่ที่ตัวเลขประมาณหนึ่งร้อยหกล้านปอนด์ใช่ไหม
โอ้โฮ ส สูงมากครับ ใช่ ประมาณนั้น
เออเออ
อืม
ก็เลยมีคำถามมากมายโดยเฉพาะกับแฟนหงส์อะ
ครับ
ว่าถ้าเกิด เรื่องนี้มีการยื่นมาจริงๆเนี่ย
อืม
ลิเวอร์พูลควรจะตัดสินใจยังไงดีเจ
<chuckles> โอ้โฮ ถ้าตัวเลขมันต่ำกว่านี้อาจจะตัดสินใจได้ยากอะนะครับ
อ่า
อา ได้ง่ายหน่อย ก็คือปฏิเสธ
อืม อืม
แต่ว่าตัวเลขมันสูงจริง ๆ อะ หนึ่งร้อยหก
อืม
ล้านปอนด์ คือในวัย สามสิบเอ็ด ปีของโมซาลาห์เนี่ย
อืม
โอเคว่ายังเล่นอยู่ในระดับสุดยอดได้ แต่ว่า
อืม
ถ้ามาดูราคาประเมิน แล้วก็ค่าเสื่อม แต่ผมมองว่า โอ้ ถ้ามองกันใน ในแง่ของ business นะ
อืม
คุ้มค่ามากครับคุ้มค่ามาก
คุ้มค่าเลยเหรอ
ราคากลางอยู่ที่หกสิบห้าล้านเองอะ
แล้วในแง่ในแง่ของ ศักยภาพทีมอะ
อืม
ถ้าปล่อยโมซาลาห์ไปนะ
นั่นครับ เป็นสิ่งที่เราต้องชั่งน้ำหนักครับ
เนาะ
ว่าลิเวอร์พูลนั้น อ่า พอกำเงิน หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์ไว้แล้วเนี่ย มันเหลือเวลาของการลงตลาดอีกเท่าไหร่
อืม
แล้วจะได้ตัวที่ต้องการหรือไม่ แล้วตัวที่ต้องการตอบโจทย์ หรือว่าทำได้อย่างสิ่งที่ซาลาห์ทำหรือเปล่า
นี่ไง
เนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
อาจจะเป็นในในเคสนี้เจมส์ก็คือกำเงินหกร้อยหกล้านเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าบัญชี
เข้าบัญชี
จบ
<laughs> ไม่ซื้ออะไรเหรอ
<laughs> ไม่ซื้อไง
อ๋อ เรามีโชต้ามีกักโปมีดาร์วิน
ใช่ไหม เรามีเบนโดกไง
นูเญซเบนโดก
เรามีเบนโดกมีเคสกอร์ดอนที่ฟิตแล้วไง
อืม อืมอืมอืม
เออถ้าคิดในมุมนี้ในเรื่อง business
ครับ
คุ้มมากนะ
คุ้มมาก คุ้มมาก
อืมคือข่าวบอกว่าในส่วนของตัวซาร่าเนี่ย
ครับ
ก็ เอาจริงๆนะตีความคือแบ่งรับแบ่งสู้ซาร่าบอกว่าเขาไม่ไม่อยากย้ายหรอก
อืม อืม
แต่เขาก็จะให้สิทธิ์ขาดในการตัดสินใจกับลิเวอร์พูลนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เหมือนซาร่าและตัวแทนของเขาก็จะบอกกับ อัลอิติฮัดบอกว่าถ้าคุณอยากซื้อผมจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
คุณติดต่อลิเวอร์พูลเลย
ก็
ถ้าลิเวอร์พูลเขาตัดสินใจว่า
อืม
เขาจะขายนะ
อืม
อ่าเราก็มาคุยกัน
อืม
อ่า
ก็ถือว่าเป็นแท็กติกของซาร่านะ
แล้ว
คือโยนบอลให้ลิเวอร์พูลเอาไปเล่นเลย
อ่า
นะครับ จะทำยิงเข้าประตูหรือว่าจะทำออกข้าง อันนี้ก็ ก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลละ
อ่าใช่ไหมคือคือถ้าลิเวอร์พูลไม่ขายเนี่ยซาร่าก็บอกว่าผมก็พร้อมจะเล่นกับลิเวอร์พูลต่อไปแน่นอนแต่
ใช่ไหมครับ อืม แต่มันตี แต่มันตีความได้ไงพี่หนองว่า
แต่มันมีเงื่อนไขนะที่ที่มีการยืนยันจากสื่อนะเขาจะเล่นอีกแค่ปีเดียว
อืม ครับ อืม อืม
คือถ้าไม่ไปซัมเมอร์เนี่ย ซัมเมอร์หน้าเขาไป
อืม
สัญญาของเขาเหลืออีกสองปีเขารับค่าเหนื่อยเท่าไหร่สามแสนห้าหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์
อืม ใช่ ครับ
ก็สูงนะเจมส์ไม่จำเป็นที่ต้องไปเล่นที่อื่นแล้ว
อืม อืม
ถ้าเล่นจนครบสัญญาก็ได้เงินก้อนโตแต่ว่าพอจบฤดูกาลหน้าสัญญาเหลือปีเดียว
อืม
แล้วเจมส์คิดว่าค่าเหนื่อยที่ที่ซาอุจะให้เท่าไหร่เกินไหมเกินสามแสนห้าไหม
อืม โอ้ น่าจะเกินนะ
เออ
ถ้าราคาซื้อมัน มันถูกลง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละค่อนข้างจะชัดเจนถ้าเราตีความแบบนี้นะ
อา ครับ
ซาร่าถ้าเขายังไม่ย้ายซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์หน้าเขา
อืม
เขาไป
อืม
แต่อยู่ที่ลิเวอร์พูลจะยอมขายหรือเปล่าในมุมลิเวอร์พูลเนี่ยเยอร์เกนคล็อปยืนยันนะยังไงก็ไม่ขายเจมส์นี่คือ
อืม ครับ <chuckles>
ใช้คำว่าลูกรักได้ไหมซาร่าเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้องเป็นตัวเลือกแรกเสมอนะครับ
เออ
แล้วก็ถ้ามองใน
เออ
ในมุมของคนทำทีมอะ ไม่มีใครอยากเสียนักฟุตบอลที่คิดว่าดีที่สุดในทีมออกไปอะนะครับ
อืม
ทุกคนก็อยากจะเก็บนักฟุตบอลที่มีคุณภาพสูงเอาไว้ เพราะว่าฤดูกาลเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ
อืม ใช่
อืม
แล้วก็มันมี ข่าวลือออกมามากมายทุกวันเนี้ยโอ้โหข่าวมันไหลมาทุกทุกนาทีทุกวินาทีนะ
ครับ อืม ทุกชั่วโมง ทุกนาทีอืม
มีข่าวลือออกมาว่า ในที่สุดโมซาลาห์จะย้ายและเกมสุดท้ายที่โมซาลาห์จะเล่นก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลจะเล่นกับ
อืม อืม
แอสตันวิลล่า
อืม ๆ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยถ้าเล่นกับแอสตันวิลล่าเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ถ้าโมซาลาห์ตัดสินใจย้ายเนี่ย
อืม
ลิเวอร์พูลจะเติมนักเตะใหม่ไม่ได้แล้วนะเพราะตลาดขาเข้า
อืม ครับ
ในลีกยุโรปมันปิดไปแล้ว
ปิด
แต่ที่ซาอุยังไม่ปิดนะ
อือ ใช่
ตลาดยุโรปปิดวันที่หนึ่งกันยา
ครับ
ซาอุปิดวันที่แปดกันยาซึ่งประเด็นเนี้ยคล็อปเคยออกมาพูดนะ
อืม ครับ
บอกให้ดูหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะหลังวันที่หนึ่งไปถึงวันที่แปดเนี่ยแต่ละทีมคุณต้องแบบโอ้โห
อืม อืม ต้องรั้ง ตัวที่อยู่ในแผนอะเอาไว้ให้หมดเลยนะครับ
ใช่
ไม่งั้นคือถ้ามันเสียไปมันเติมไม่ได้กว่าจะเติมก็คือมกราคมปีหน้า
เติมไม่ได้ ใช่ใช่เออตรงนี้นะตรงนี้น่าคิดนะท
อืมเสียหายมาก น่าคิด
ีนี้ก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลจะตัดสินใจอะไรถ้าสมมุติว่า
ครับ
อ่ะจะเอาเงิน
อืม
ก็ต้องตัดสินใจในวันนี้พรุ่งนี้เลย
ใช่
แล้วก็ไปหาตัวมาแทนแต่วิเคราะห์ตอนนี้พี่ว่าไม่ทันแล้วล่ะ
อืม ครับ อืม
ไม่ทัน อาจจะต้องเก็บซาร่าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวซัมเมอร์หน้า
อืม
ค่อยว่ากัน
คือถ้ามองกัน มองกันว่า โอเค อ่า อัล อัลอิตติฮัดเนี่ยยังไงก็ ก็ ซื้อซาลาห์แน่นอนนะครับ
ซัมเมอร์หน้าเขาก็รอใช่ไหม
อ่า ถ้า ถ้าซัมเมอร์หน้าเขารอเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า
โอเค มันอาจจะไม่ได้ หนึ่งร้อยหก ล้านอะนะครับ
อืม
แต่ถ้าขายในราคา เจ็ด เจ็ดสิบ อ่ะ let's say เลยต่ำเลย
อืมอืม
เจ็ดสิบ เนี่ย ยังไงก็ยังกำไร ทั้งกำไรใช้ กำไรจากการซื้อ เยอะแยะมากมายเลยอืมแล้วก็
อืมอืมอืม หรือ หรือจะเสี่ยงอ่ะเจมส์ไปเอาโยฮันบากาโยโก้อะที่เป็นข่าวมาตลอด
อืม อืม อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาดาวรุ่ง ทีมชาติเบลเยียมของบี
ครับ
เอฟ อาร์ โฮเฟนอ่ะ
อืม
เสี่ยงไหม
เสี่ยง เสี่ยงมาก
อืม
คือระบบของเจอร์เก้นคล็อปอย่าว่าแต่ แต่นักเตะที่อยู่มาเลยครับ <chuckles> นักเตะใหม่เนี่ยผมว่าอาจจะต้องใช้เวลา
เออ
ในการปรับตัวอยู่พอสมควรเลย มันเห็น เห็นได้ เห็นได้ชัด มีน้อยคนมากที่เข้ามาแล้วเล่นได้เลย
อืม อืม
บางคนใช้เวลาหลายสัปดาห์ บางคนใช้เวลาหนึ่งฤดูกาลก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
อืมเพราะฉะนั้นชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ย
อืม อืม
เจมมองว่า ไม่ควรปล่อย แม้ว่าจะได้เงิน
อืม
ก้อนโต
ไม่ควรปล่อย คือ
ถึงแม้เขาจะยืนยันว่าถ้าอยู่น่ะจะอยู่อีกแค่
อือฮึ ครับ อืม อืม
ฤดูกาลเดียวก็ไม่เป็นไรถูกไหมเพราะว่าจบฤดูกาลหน้าถ้าซาร่าย้ายลิเวอร์พูลก็ยังได้เงินค่าตัวเพราะไม่ได้ย้ายฟรี
ใช่ ไม่เป็นไร อืม ครับ ก็ยัง ใช่ ก็ยังได้เงินค่าตัวแล้วก็
อ่า
เอ่อ ผมดูแล้วยังไงก็กำไรจาก สี่สิบ ล้านที่ซื้ออะ
อ่าแต่ทีนี้ถ้าดูฟอร์มการเล่นของซาร่า
ครับ
เจมว่าซาร่าอยู่ในช่วงขาขาเริ่มหลงอย่างดูจากประสิทธิภาพในการเล่นโดยเฉพาะการยิงประตูอะ
อืม อือ ๆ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 
ใช่ไหมสองนัดที่ผ่านมาซาร่าเนี่ยมีมีจังหวะที่ได้วางเท้ายิงแต่ว่ามันแทบไม่ค่อยได้ลุ้นเนี่ยนะเจมส์แล้วประตูที่เขายิงได้ในฤดูกาลเนี่ยมาจากการซ้ำลูกจุดโทษใช่ไหม
ครับ อืม ครับ ของตัวเอง อายิงไปติดเซฟ
แล้ว การยิงจุดโทษของซาร่าช่วงหลังเริ่มมีเครื่องหมายคำถามแล้วว่าเฮ้ยซาร่าคุณควรจะวางมือจากการยิงจุดโทษหรือยัง
อืม อืมอืม
ใช่ไหมเพราะว่าห้าห้าครั้งหลังสุดที่เขายิงจุดโทษให้ลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม อืม
ยิงไม่เข้าถึงสามครั้งนะ
อืม
ดีที่ครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่เข้าแต่ซ้ำเข้าไง
อืม ถ้ามองแค่เรื่องของการยิงจุดโทษเนี่ย
อืม
แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนคนยิงเนี่ย ผมว่าจะส่งผลกระทบต่อทีมนะ เพราะซาลาห์เป็นนักเตะที่ค่อนข้าง sensitive มาก
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ถ้าจำกันได้เรื่องของปลอกแขนกัปตันทีมมันก็เคยมีประเด็น
เออ
drama ออกมาแล้ว
ใช่
ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยขายเลยเหอะ นะฮะเออ
<laughs> โอ้อันนี้ก็วนกลับมาถ้าเกิดว่าจะไม่ให้เขายิงจุดโทษต่อเพราะเริ่มมีการเปรียบเทียบสถิติอ่ะเจมส์
ใช่ ครับ อืม
ซาร่าเนี่ยยิงเท่าไหร่สาม
อา
สามสิบสองลูกใช่ไหมพลาดไปแปดใช่ไหม
ครับผม อืม
คือมันหนึ่งในสี่นะ
หนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่
ที่พลาด
อืม
แต่ว่ามันมีนักเตะใหม่สองคนอ่ะ
อืม
ที่สถิติในการยิงจุดโทษต้องบอกว่าว้าวเลยอะอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ยิงเก้าเข้าไปแปด
อืม คนนี้นี่นิ่งมาก ครับ
พลาดไปหนึ่ง
อืม
ส่วนโดมินิกโซบอสไลยิงสิบห้าใช่ไหม
ครับ อืม
พลาดไปหนึ่ง
หนึ่ง เข้า สิบสี่
ใช่ไหมโซบอสไลเนี่ยอาจจะมีหลายหลายคนก็ติงว่ามันเสี่ยงเกินไปไหมถ้าให้เขายิงเพราะว่าทุกลูกที่เขายิงอ่ะเขายิงในมุม
อืม
มุมเดิมหมดเลย
อืม ๆ ๆ
บางคนก็บอกว่าคนยิงจุดโทษมันต้องหลากหลายไงคุณต้องยิงแบบซ้ายล่างขวาล่างซ้ายบนขวาบนหรือบางทีคุณต้องอ่านทางผู้รักษาประตู
อืม อืม แต่แต่ผมมองว่าดูที่สถิติดีกว่า
อ่า อ่าใช่ไหม
คือคุณจะยิงมุมไหนก็ขอให้มันเข้าเถอะนะครับ ถ้ามันเข้ามันก็คือจบอะ
ใช่ไหม
งานก็คือสำเร็จ
คือในเรื่องของการยิงจุดโทษนะมีการคำนวณไว้แล้วนะ
ครับ
ถ้าคุณยิงด้วยน้ำหนักและทิศทางที่มัน
อืม
ที่มันแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ยังไงผู้รักษาประตูก็ไม่ทันเจม
ใช่ โดยเฉพาะมุมบนทั้งสองมุมเนี่ย
อ่าหรือมุมไหนถ้าคุณถ้าคุณยิงแม่นน่ะ
ครับ อืม
คุณจะยิงมุมล่างถ้าคุณยิงแบบด้วยน้ำหนักที่มันแรงมากอ่ะ
อืม ครับ
แล้วมันเข้าที่โคนเสาเลยนะ
อืมอืม
ผู้รักษาประตูไม่ทันหรอกเจม
ใช่
เออถ้าคุณยิงแม่น
อืม อืม
ก็ก็ไม่มีปัญหาแม้คุณจะยิง
อืม
มุมเดิม
อืม
ก็ตาม
ประเด็นเรื่องการยิงจุดโทษ คนยิงจุดโทษเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องรองๆแหละ ที่เราต้องมาคิดที่หลังอะ
แต่จริงๆช่วงหลังเนี่ยอันนี้ส่วนตัวเลยนะเวลาที่คุณได้จุดโทษแล้ว
<chuckles> ครับ
เกมมันบีบอะแล้วซาร่าไปยิงอะ
อืม อืม
ความรู้สึกแรกเลยนะ
อืม
ไม่เข้าแง่เลย
เสียว
เพราะช่วงหลังซาร่ายิงแล้วแบบตัวเขาก็กดดัน
ๆ อืม
แล้วเข้าใจเลยว่าเวลาเขาเดินไปยิงเนี่ยแล้วจังหวะที่วิ่งไปยิง
อืม
บอลออกจากเท้าอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมุมนะเขา
อืม อืม
ช่วงหลังยิงแรงเข้าว่าเลย
อืมอืม อืม ความมั่นใจอาจจะลดลงไปอาจจะลดลงไป
ใช่ใช่เออ มีทั้งยิงออกมีทั้งยิงไม่ติดเซฟช่วงหลังเนี่ย
อืม อืม
ก็เป็นประเด็นประเด็นร้อนเหมือนกันแล้วก็มีเกมแรกที่เล่นกับเชลซีซาร่าก็หัวเสียใช่ไหมโดนโดนเปลี่ยนออกอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้มองว่าเอ๊ะหรือว่าไอ้ความที่เป็นลูกรักเนี่ยมันเริ่มจะลดระดับลงมาเพราะ
ถูกเปลี่ยนออก อืม อืม
คล็อปก็กล้าที่จะเปลี่ยนซาร่า
ครับ
แล้วพฤติกรรมที่เขาทำอย่างเช่นออกอาการหงุดหงิดก็โดนนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าซาร่าทำอย่างนี้ไม่ถูกนะมันทำให้ทีมอาจจะเสีย
อืม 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 อืม
ในเรื่องของทีมสปิริตอะไรแบบนี้นะครับ
แต่นักฟุตบอลก็ ก็เป็นเป็นเรื่องปกตินะเรา
เนาะ เนาะแต่รวมๆทั้งหมดอะอะ
เราก็เห็นอยู่บ่อยๆ อืม
ถ้าจะมองในมุมว่าขายไปเถอะมันก็พอมีน้ำหนักมารองรับแต่ถ้ามองในมุมของฟุตบอลเพียวๆด้วยนะ
อืม ครับ อืม
คุณขายตอนนี้คุณมีเวลาหาตัวเติมไหมแล้วตัวเติมเข้ามาจะเล่นได้
ครับ อืม อืม
ในระดับเดียวกับซาร่าไหม
ครับ
อ่าแม้ซาร่าจะเล่น drop ลงไปแต่ชั่วโมงนี้
ใช่ อืม
ยังต้องใช้อยู่ใช่ไหม
ยังสำคัญอยู่ ยังสำคัญอยู่
อืม มาสรุปเลย
อืมใน
ปัดไปเถอะ
อ่า ปัดข้อเสนอไป แล้วปีหน้าค่อย
อืม
ค่อยขาย
อืม
คือปีนี้เนี่ย มัน มันเวลามันไม่พอแล้ว มันกระชั้นชิดแล้ว
อืม อืม
อ่า ฤดูกาลมันเปิดไปแล้วนะครับอืม
อืม
ผมมองว่าอัลอิติฮัดเขาก็ยัง ยังรออยู่ แล้วซาร่าเองก็ ก็คงจะรอได้ กับการที่เขายกให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจ
อืม
ไม่มีแต่แบบว่า ถ้าคุณไม่ปล่อยผม ผมไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มี ไม่มีนะฮะ
อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของโมฮาเหม็ดซาลาห์ส่วนซาลาห์จะอยู่หรือจะย้ายเกมกับวิลล่าเป็นเกมสุดท้าย
อ่าฮะ หรือไม่
เหมือนกับที่มีข่าวลือออกมาหรือไม่เนี่ย
ครับ
เวลาเท่านั้น
เออ
ที่จะเป็นคำตอบใช่ไหมเพราะตอนนี้มันตอบไม่ได้หรอกว่า
ใช่ครับ ครับ
จะอยู่หรือจะย้ายนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ อืม
รถยนต์ Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon สามร้อย โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี Horizon สามร้อย ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหรา ดีไซน์ระดับพรีเมียมกับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้นด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่พร้อมองศา ความเอียงที่ได้รับการออกแบบให้รองรับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองอเนกประสงค์ ยู เอส บี สอง ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon สามร้อย มีทั้งหมด สาม สีได้แก่สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่าย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alpha volantis dot com YouTube Alpha Volantis